อย่างพวก ชอบวิจารณ์นะ ทางโซเชียล เขียนวิจารณ์โน่นเขียนวิจารณ์นี่ มันเป็นการ มุสาวาท มุสาวาทยังไงก็เราเขียนความจริงอะว่า รัฐบาลนี้โกงอย่างนั้นโกงอย่างนี้นักการเมืองคนนั้นเลวอย่างนั้นอย่างนี้ มันเรื่องจริงทั้งนั้น แล้วเป็นมุสาวาทยังไง มันเป็นมุสาวาทน้อยๆนะ คือเราเพ้อเจ้อ ฟุ้งซ่าน เราไปเขียนด่าเขานะเขามาอ่านไหมเขาก็ไม่ได้มาอ่าน เราเขียนเองนะอ่านเอง หรือคนซึ่งเป็นพวกเดียวกับเรามาอ่านโอ้โหสะใจ ใจที่สงบอยู่นะไปอ่านเรื่องพวกนี้เขาก็ฟุ้งซ่าน